ทุเรียน เจ็ดสิบ วันหลังดอกบานจนถึงก่อนเก็บเกี่ยว หรือพูดง่ายๆว่า เก้าสิบ วันทำไมท่านต้องใช้สูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า บวกไมโครแคลนะครับแล้วก็แจกตารางการใส่ปุ๋ยในช่วงผลนะครับเดี๋ยวเราดูกันว่าไว้ผลผลิตเท่าไหร่ควรจะให้ปุ๋ยอัตราส่วนยังไงต่อต้นต่อปี สวัสดีครับวันนี้ผมยีนปุ๋ยตราหญิงงามนะครับสำหรับข้อมูลการใช้ปุ๋ยสูตรที่ผมต้องบอกเลยว่าปังมากนะครับสูตรหนึ่งเลยของปุ๋ยตราหญิงงามนะครับก็คือการใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า กระสอบส้มนะครับบวกกับดูโอไมโครแคลนะครับในระยะตั้งแต่ทุเรียนอายุ เจ็ดสิบ วัน แปดสิบ วัน เก้าสิบ วันนะครับซึ่ง สาม ระยะนี้นะครับการใช้ปุ๋ยสูตรขยายผลเนี่ยมีความจำเป็นมากเพราะระยะนี้เขาต้องการในส่วนของไนโตรเจนที่สูงนะครับต้องการฟอสฟอรัสบ้างต้องการในปริมาณที่ต่ำนะครับตัวสุดท้ายที่ต้องการหนักเลยก็คือในส่วนของโพแทสเซียมนะครับซึ่งด้วยกรรมวิธีการผลิตทำให้ปุ๋ยสูตรนี้นะครับมีการใช้โพแทสเซียมสองตัวร่วมกันให้ประสิทธิภาพรวดเร็วและชัดเจนมากที่สุดนะครับในสูตรปุ๋ยทุกสูตรเนี่ยผลงานสูตรนี้จะสูงสุดเลยสำหรับปุ๋ยหญิงงามในสูตรนี้เองเราก็จะมีทั้งโพแทสเซียมที่เป็นโพแทสเซียมคลอไรด์และโพแทสเซียมซัลเฟตร่วมกันในสูตรนะครับสูตรนี้จะเรียกว่าเป็นเซมิซัลเฟตซึ่งจะทำงานได้รวดเร็วกว่าปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยคลอไรด์อย่างเดียวหรือปุ๋ยสูตรที่เป็นซัลเฟต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสูตรนี้เป็นการทำงานของโพแทสเซียมสองตัวบวกกันเพราะฉะนั้นการทำงานจะทำได้อย่างรวดเร็วและก็ต่อเนื่องยาวนานนะครับสำหรับผลงานการใช้นะครับปุ๋ยสูตรนี้มีผลงานชัดเจนมากๆไม่ว่าจะเป็นรูปทรงนะครับยกตัวอย่างในแปลงอายุ ห้า ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับที่มีผลงานการใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ของหญิงงามกระสอบส้มนะครับสามารถขยายผลผลิตได้ชัดเจนนะครับแต่ อย่าลืมปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการขยายผลนอกจากการใช้ปุ๋ยเคมีก็คือการให้น้ำนะครับสำหรับการให้น้ำนะครับตอนนี้เราถูกประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้อุณหภูมิของภาคออกนะครับส่วนใหญ่กลางวันเนี่ยเราจะร้อนมากเพราะฉะนั้นเราต้องปรับการให้น้ำนะครับก็ต้องดูในเรื่องของอุณหภูมิและความชื้นแต่ละสวนเพื่อให้ทุเรียนสามารถเจริญเติบโตได้ดีระยะตั้งแต่ หกสิบ วัน เจ็ดสิบ วัน แปดสิบ วันถึง เก้าสิบ วันครับเรามีความจำเป็นจะต้องให้น้ำทุกวันนะครับความชื้นสำคัญมากในการทำให้ปุ๋ยทำงานนะครับเพราะฉะนั้นน้ำต้องให้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นหัวหนึ่งหัวหรือสองหัวนะครับน้ำมีความสำคัญนะครับสำหรับอัตราในการใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับในระยะผลเนี่ยเราจะให้เฉลี่ยทุก สิบ วันนะครับโดยถ้าเราไว้ผลผลิตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อต้นนะครับเราจะใช้ปุ๋ยอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลกรัมนะครับในระยะ หกสิบถึงเก้าสิบ วันนี้เฉลี่ยปุ๋ยอยู่ที่ สี่ถึงห้า กิโลกรัมนะครับร่วมกับการใช้ตัวดูโอไมโครแคลในอัตราส่วนเดียวกันหรืออัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งนะครับในการใส่ดูโอไมโครแคลร่วมกับปุ๋ยเคมีนะครับก็จะทำให้มีผลงานการใช้ที่ชัดเจนอย่างที่ผลงานของหญิงงามหลายๆแปลงนะครับทั้งในเขตของภาคตะวันออกและเขตพื้นที่ความชื้นสูงอย่างเช่นภาคใต้โอ้ผลงานยิ่งชัดมากนะครับแล้วก็หลังเก็บเกี่ยวเนี่ยต้องบอกว่าขนาดไว้ผลผลิตตกขนาดนี้นะครับหลังเก็บเกี่ยวต้นแทบจะไม่โทรมแต่บางต้นที่ไว้เกินไป ก็มีออกอาการบ้าง แต่เราก็สามารถฟื้นฟูสภาพต้นไม่ให้ทรุดโทรมได้นะครับ แต่ยังไงก็อย่าไว้ผลผลิตเกินกำลังต้นนะครับ ซึ่งนอกจากไนโตรเจนกับโพแทสเซียมที่สำคัญมาก ตัวที่สำคัญก็คือตัวแคลเซียมนะครับ แล้วสำหรับแคลเซียมเนี่ยเราจะไปลดใช้ปริมาณต่ำลงในช่วง เก้าสิบ วัน เราจะเริ่มลดการใช้แคลเซียม แต่ปุ๋ยเราจะไปใช้หนักที่สุดในตอน เก้าสิบ วันนะครับทำเพียงเท่านี้ทุกท่านก็จะได้ผลผลิตที่สวยงาม แต่อย่าลืมว่าเราอย่าโลภเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราไว้ผลผลิตเยอะเกินไปนะครับ หลังเก็บเกี่ยวกิ่งที่ไว้เยอะเกินไปเกิน สี่ถึงห้า ลูกกิ่งนั้นก็อาจจะทรุดโทรมได้ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะไว้ผลผลิตให้พอกับปริมาณต้นนะครับ มุ่งมั่นพัฒนาสินค้าคุณภาพเพื่อเกษตรกรไทย